เปลี่ยนความกังวลใจให้กลายเป็นความหวังเบาสบาย ข้อ 1 แค่เปลี่ยนมุมมอง แม้แต่ความรู้สึกโกรธว่าทำอะไรก็ไม่ราบรื่นสักอย่าง ก็เอามาใช้เป็นพลังงานในการพาตัวเองออกจากวงจรอุบาทได้ เวลาที่ชีวิตคุณอะไรๆก็ไม่ราบรื่น มักจะรู้สึกกลัดกลุ้มจริงไหมครับ สับสน วิตกกังวล แล้วในที่สุดความโกรธก็จะพลุ่งพล่านขึ้นมา ฉันทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง ทำไมถึงมีแต่เรื่องที่เราเจอเรื่องแบบนี้นะ ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนเลย เราไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในจุดนี้สักหน่อย คำบ่นเหล่านี้มักจะมาจากปากผู้คนมากมาย อาจจะรวมถึงคุณด้วย อันที่จริงแล้วความรู้สึกและความเชื่อในปัจจุบันจะถ่ายทอดสู่จิตใต้สำนึก แล้วสร้างมันเป็นความจริงขึ้นมา โดยเหตุนี้ถ้าเราใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความหงุดหงิด ฉุนเฉียว โกรธ เราก็จะหลงเข้าไปติดอยู่ในวงจรอุบาททันที สิ่งที่คุณจะต้องรู้ไว้เสมอก็คือ ความเป็นจริงในปัจจุบัน คือสิ่งที่เราในอดีตสร้างขึ้นมา มันจึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ที่ทำได้มีแค่การตีความหมายมันใหม่เท่านั้นเอง ถ้าสามารถลบล้างพลังงานความโกรธออกไป มันจะช่วยดึงเราออกจากวงจรอุบาทได้ เพราะว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความโกรธก็คือความปรารถนาของเรานั่นเอง ถ้ากำลังโกรธว่าเราไม่ใช่คนที่ควรจะเจอเรื่องแบบนี้สักหน่อย เราไม่ใช่คนที่ควรจะอยู่ในจุดนี้สักหน่อย ให้ลองถามตัวเองดูว่าจริงๆแล้วอยากจะทำอะไรกันแน่ เราอยากเป็นคนแบบไหน อยากใช้ชีวิตอย่างไร จำไว้ว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือต้องตรวจสอบกับตัวเองซะก่อนว่าเป้าหมายหรือทิศทางที่คุณอยากจะมุ่งหน้าไปคืออะไรกันแน่ ถ้าคุณไม่ชอบปัจจุบันในตอนนี้ จริงๆแล้วคุณอยากจะทำอะไร อยากเป็นคนแบบไหน ใช้ชีวิตแบบไหน ลองเขียนใส่สมุดคุณดูนะครับ ข้อ 2 ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไม่สมหวังอย่างที่ฝัน แต่อยู่ที่การหมกมุ่นกับตอนนี้ที่คิดว่าไม่สมหวัง คนที่กังวลว่าหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่ได้การ หรือรู้สึกมองไม่เห็นอนาคต เลยพยายามเข้าฟังสัมมนาต่างๆ ที่เกี่ยวกับการก่อตั้งธุรกิจ มีความพยายามมากขึ้น แต่ต่อให้พยายามมากแค่ไหน ถ้าลึกๆแล้วมีความรู้สึกว่าปฏิเสธตัวเองในตอนนี้ยังไม่สบายใจเลย ชีวิตน่าเบื่อต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ในตอนนี้ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลบต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง หากมีคนมาบอกว่าเลิกยึดติดกับความฝัน เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว คุณจะคิดอย่างไร ลองมองกระจกแล้วตอบตัวเองดู คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังหน้านิ่วคิ้วขมวด ภาพที่สะท้อนบนกระจกคือความเป็นจริงในตอนนี้ และพร้อมกันนั้นก็เป็นอนาคตด้วย เวลาที่ความรู้สึกเป็นลบ พลังงานก็จะเป็นลบด้วยเช่นเดียวกัน ในสภาวะแบบนี้ต่อให้คุณพยายามเท่าไหร่ ก็ยังไม่สมหวังอยู่ดี อันดับแรกคุณจะต้องรู้เท่าทันความรู้สึกเชิงลบตัวเองให้ได้ซะก่อน ปัญหาของคุณไม่ได้อยู่ที่ตอนนี้มันไม่สมหวังอย่างที่ฝัน แต่อยู่ที่ว่าคุณกำลังหมกมุ่นกับตอนนี้ที่คิดว่าตัวเองยังไม่สมหวัง และสิ่งที่จะช่วยแก้ไขได้ก็คือ การมุ่งความสนใจไปที่สิ่งดีๆหรือว่าเรื่องเชิงบวกของตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กน้อยสักแค่ไหนก็ตาม ต้องทำแบบนี้แทนที่ เพราะว่าความเป็นจริงที่ไม่น่าปรารถนาถึงจะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นความน่าปรารถนาที่ดีขึ้น ข้อ 3 การเลือกสิ่งต่างๆในชีวิต อย่างเช่น อาหาร เสื้อผ้า หนังสือ หรือภาพยนตร์ ด้วยความชอบของเรา คือพื้นฐานของการมีอยู่ทุกๆวัน ที่ทำให้เรารู้สึกดี ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนกระทั่งคุณเข้านอน เวลาที่ต้องเลือกอะไรก็ตาม คุณเลือกโดยใช้ความชอบ ความรู้สึกดีเป็นเกณฑ์หรือเปล่า คุณควรจะค้นหาสิ่งที่คุณชอบให้เจอ โดยไม่ต้องใส่ใจกับความคิดเห็นของคนอื่น เพราะการเลือกสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี จนรู้สึกดีอยู่เสมอ คือกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในระหว่างที่ตกอยู่ในวงจรอุบาท เราจะเอาแต่มองไปที่เรื่องแย่ๆ จนมองหาสิ่งที่ชอบไม่ค่อยเจอ เพียงแค่คุณฝึกหันเหความสนใจจากเรื่องแย่ๆ ไปยังเรื่องดีๆ ก็จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณในแต่ละวันได้ ลองฝึกทำรายการสิ่งที่คุณชอบทุกๆวัน การรู้ว่าสิ่งที่ชอบหรือว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีคืออะไร มันเป็นการรู้จักตัวเองด้วย ขั้นตอนที่ 1 เขียนสิ่งที่ชอบหรือว่าสนใจในสมุด และที่สำคัญเขียนเพิ่มทุกวัน ขั้นที่ 2 เลือก 10 อันดับที่ชอบที่สุดสัปดาห์ละครั้ง ขั้นที่ 3 เลือก 3 อันดับแรกที่ชอบที่สุดเดือนละครั้ง แล้วให้ทำกิจกรรมนั้นซ้ำๆจนทำให้คุณรู้สึกดี ข้อ 4 การหมกมุ่นกับเรื่องแย่ๆเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ หากมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น ให้ทำการรีเซ็ตใจโดยคิดว่าเรื่องมันผ่านไปแล้ว การเอาแต่หมกมุ่นกับเรื่องแย่ๆอย่างเช่น งานไม่ราบรื่น หัวหน้าทำตัวน่าโมโห ไม่มีเงิน หาเงินยาก จะทำให้อารมณ์และความรู้สึกหนักอึ้ง ส่งผลให้คุณพลังงานตกอยู่ในโซนลบในสภาพแบบนั้น คำว่าในโซนลบคือคุณมีพลังงานลบมากๆ ไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างในจิตใจได้เลย ยิ่งคุณหมกมุ่นกับเรื่องแย่ๆ เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ให้มากเท่าไหร่ สถานการณ์ก็จะยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ และเมื่อทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา ก็จะตกอยู่ในวงจรอุบาทอย่างสมบูรณ์แบบ บางคนอาจจะใช้วิธีการศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าไปฟังสัมมนาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และรู้สึกว่าสถานการณ์ก็คงจะดีขึ้น แต่ตราบใดก็ตามที่อารมณ์ความรู้สึกยังมุ่งไปที่เรื่องแย่ๆไม่เลิก ความเป็นจริงที่จะมาก็จะมีแต่เรื่องแย่ๆ ที่สำคัญในภาวะที่พลังงานไม่เพียงพอ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง หรือว่าสร้างความสำเร็จตามที่ฝันได้ ถ้าอย่างนั้นเวลาที่เกิดเรื่องแย่ๆคุณอาจจะสงสัยว่าเราจะรับมืออย่างไร คำแนะนำก็คือ ขอให้คุณลองหยุดสักพัก คิดในใจว่าเรื่องที่แล้วมามันผ่านไปแล้ว แล้วเมินสิ่งที่เกิดขึ้นไปเลย อย่าลืมว่าความเป็นจริงในปัจจุบันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นในอดีต ขอแค่คุณไม่ใส่ใจความเป็นจริงแย่ๆที่เป็นผลผลิตจากอดีต เราก็จะไม่สูญเสียพลังงานไปกับมัน หลังจากที่คุณเลิกหมกมุ่นกับเรื่องแย่ๆสิ่งที่คุณควรจะทำเป็นอันดับแรกก็คือ มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณชอบจริงๆ เพื่อเพิ่มช่วงเวลาแห่งความรู้สึกดีๆนี่คือกฎเหล็กของการเปลี่ยนแปลงชีวิต หากเจอเรื่องแย่ๆในที่ทำงานให้ reset ด้วยการคิดว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวไปดื่มกาแฟที่ชอบดีกว่า หากถูกหัวหน้าพูดจาไม่ดีใส่ก็ reset และด้วยการคิดว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วกลับบ้านเมื่อไหร่ไปอ่านการ์ตูนที่ชอบดีกว่า หากเปลี่ยนทัศนคติมาคิดแบบนี้ได้เมื่อไหร่คุณจะไม่เสียพลังงานไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วจะรู้สึกสดชื่นแข็งแรงขึ้นทีละนิด ข้อ 5 เวลากลุ้มใจหรือว่าสับสนให้ลองหลับสักงีบเพื่อฟื้นฟูพลังงานและจัดระเบียบอารมณ์ความรู้สึก มีคนมากมายที่ไม่รู้ว่าร่างกายตัวเองกำลังร้องขอความช่วยเหลือ พวกเขาพยายามจะแก้ปัญหาจนไม่อยากจะเสียเวลาไปกับการนอนพักเรียกได้ว่าเป็นคนที่เอาจริงเอาจังมากๆแต่เวลาที่อยากนอนก็นอนเถอะเพราะว่าความคิดที่ว่านอนไม่ได้มักจะเกิดกับคนที่รู้สึกร้อนรนกับความเป็นจริง หากอยากนอนเมื่อไหร่ก็นอนเลยการได้นอนในเวลาที่อยากนอนคือการนำพาความรู้สึกสบายใจว่านอนไปเถอะไม่เป็นไรมาให้กับตัวคุณเอง การนอนให้พอจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่นแถมยังช่วยในการจัดระเบียบความรู้สึกและอารมณ์ หากเป็นไปได้ควรจะนอนวันละ 7-8 ชั่วโมงให้พอ จนกว่าพลังงานของคุณจะกลับคืนมานอกจากนี้การกินอาหารที่มีประโยชน์ก็สำคัญ จะเรียกได้ว่าการกินและการนอนที่มีประสิทธิภาพจะทำให้คุณสามารถฟื้นฟูพลังงานได้สุดท้ายเวลาที่คุณร่างกายแข็งแรงความกังวลใจก็จะลดลงเพราะคนส่วนใหญ่เวลาที่ร่างกายไม่แข็งแรงมันมักจะมีอารมณ์หงุดหงิดรำคาญใจ ข้อ 6 คนที่ติดอยู่ในวงจรอุบาทจะอยู่ในสภาวะขาดออกซิเจนเพราะว่าพลังงานไม่พอการจัดระเบียบการหายใจจึงเป็นพื้นฐานสำคัญของการรู้สึกดี กุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงคือการอยู่ในสภาวะที่รู้สึกดีอยู่เสมอ และเรื่องพื้นฐานที่ช่วยให้เป็นแบบนั้นได้แต่กลับถูกลืมบ่อยๆก็คือการหายใจ จิตใจกับร่างกายของเราจะทำงานควบคู่กันไปเวลาที่อารมณ์ความรู้สึกปั่นป่วนการหายใจก็จะปั่นป่วนไปด้วยเมื่อรู้สึกเครียดเราจะหายใจตื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวผลก็คือออกซิเจนในเลือดไม่เพียงพอ และส่งผลกระทบต่อสมองและระบบประสาทในที่สุดคนที่ติดอยู่ในวงจรอุบาทมักจะตกอยู่ในภาวะขาดออกซิเจนเพราะว่าพลังงานไม่เพียงพอ เป็นเหตุให้เหนื่อยง่ายจนทำอะไรก็ไม่มีประสิทธิภาพแถมยังไม่มีสมาธิหงุดหงิดง่ายอีกต่างหาก การใช้ชีวิตแบบรู้สึกดีคือการผ่อนคลายและมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ต้องการจริงๆโดยไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ความรู้สึก เมื่อสูดหายใจเข้าช้าๆออกซิเจนจะหมุนเวียนไปทั่วร่างกายซึ่งนอกจากจะทำให้สมองปลอดโปร่งแล้วยังส่งผลกระทบต่อประสาทพาราซิมพาเทติกด้วย ทำให้เรารู้สึกสงบและลดความตึงเครียดลง ทุกเช้าเวลาตื่นนอนสิ่งแรกที่คุณควรจะทำก็คือจัดระเบียบร่างกายและการหายใจ เวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าโมโห ก็ลอง reset ลมหายใจดูด้วยการหายใจเข้าออกลึกๆ ทุกเช้าคุณอาจจะดื่มกาแฟ พร้อมกับฝึกหายใจเข้าออกช้าๆ คุณจะสามารถจัดระเบียบการหายใจได้ระหว่างที่ทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ขอแค่คุณลองฝึกดู ตอนเดินเล่นก็ทำได้เหมือนกัน พอคุณเริ่มฝึกจัดระเบียบลมหายใจ จิตใจคุณก็จะได้รับการจัดระเบียบไปด้วย หายใจเข้าออกช้าๆทุกวันทำให้ร่างกายจัดระเบียบและมีสติเข้าไว้ ข้อ 7 ลดสิ่งกีดขวางที่ชื่อว่าต้องพยายามที่ตัวเองตั้งเอาไว้สูงส่ง และมุ่งความสนใจไปที่ความรู้สึกเติมเต็ม ความรู้สึกพอใจ แทนความไม่พอใจ ระหว่างที่ทำการฟื้นฟูพลังงาน นอกจากจะต้องเพิ่มสิ่งที่ชอบ หรือว่าความรู้สึกดีแล้ว คุณยังต้องมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่คุณรู้สึกเติมเต็มด้วย รู้สึกพอใจ ทั้งนี้เพราะว่าคนที่ติดอยู่ในความทุกข์ทรมาน กังวล เสียใจ มีภาวะเครียด มีแนวโน้มจะชอบเอาสิ่งกีดขวางมาตั้งเอาไว้ แถมยังชอบจับผิดตัวเองเพราะคิดว่าต้องสมบูรณ์แบบให้ได้ หรือว่าจะมีจุดบกพร่องไม่ได้ หากคุณรู้สึกไม่พอใจ ความเป็นจริงที่ไม่น่าพอใจก็จะมาเยือน และเพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้น ก่อนอื่นเราจะต้องลดระดับสิ่งกีดขวางที่ตั้งไว้ก่อนให้มันต่ำลง จากนั้นก็ฝึกเปลี่ยนมุมมอง เพื่อให้คุณมุ่งความสนใจไปที่ความรู้สึกเติมเต็ม และความรู้สึกพึงพอใจได้ แม้ว่าในแต่ละวันจะต้องเจอเหตุการณ์เดียวกัน แต่คนที่คิดว่าวันนี้ทำสิ่งนั้นไม่สำเร็จ ทำนี่ก็ไม่เสร็จอีก กับคนที่คิดว่าวันนี้ทำได้ตั้งขนาดนี้ จะมีความรู้สึกเติมเต็มกับความรู้สึกพอใจต่างกันลิบลับ แค่เปลี่ยนมุมมองนิดหน่อยจากรถเมล์ไปซะแล้วดวงไม่ดีเลย เปลี่ยนใหม่เป็น ดีเลย ฉันจะได้เดินลดน้ำหนักด้วย โชคดีจังเลย ขอให้ฝึกคิดแบบนี้จนติดเป็นนิสัย ข้อ 8 การจัดบ้านคือเทคนิคเสริมดวงแบบง่ายๆ เพื่อสร้างพื้นที่รู้สึกดีได้ พลังงานคุณจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ การจัดบ้านจะช่วยให้ดวงดีขึ้นไหม คำตอบคือได้อยู่แล้ว การจัดบ้านคือการเก็บกวาดสิ่งที่ไม่ต้องการ และเอาอดีตทิ้งไป พูดอีกอย่างคือเป็นการตัดสินใจว่าจะอยู่กับปัจจุบัน และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เมื่อความรู้สึกนี้ส่งต่อไปยังจิตใต้สำนึก ความเป็นจริงที่ดีก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น การใช้ชีวิตแบบรู้สึกดีกับบ้านของคุณ จะทำให้ความเป็นจริงเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น การสร้างสภาพแวดล้อมที่รู้สึกดี สะอาด โล่ง ก็จะช่วยให้คุณมีพลังงานที่ดีขึ้น อย่างเป็นธรรมชาติ อีกทั้งทำให้คุณมีผลในด้านบวก รู้สึกเติมเต็ม รู้สึกพอใจกับสภาพแวดล้อมที่อยู่ด้วย สิ่งที่คุณควรจะทำเรื่องแรกก็คือ จัดเก็บบริเวณประตูทางเข้าให้เรียบร้อย เพราะว่ามันเป็นจุดที่เป็นทางเข้าออกของโชค ขอแนะนำให้คุณจัดพื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นจุดที่สามารถรีเซ็ตอารมณ์ความรู้สึกคุณได้ เช่น เอาเครื่องหอมหรือว่าโคมไฟที่ชอบมาวาง เรื่องที่สองคือให้นำสิ่งที่ชอบที่สุดมาวางในห้องที่คุณอยู่นานที่สุด เช่น ในห้องนอนหรือว่าห้องนั่งเล่น และควรวางในจุดที่มองเห็นได้ง่ายที่สุดด้วย เพราะสิ่งที่คุณชอบเปรียบเสมือนกับเครื่องรางที่ช่วยระงับความรู้สึกเชิงลบได้ การจัดบ้านคือเทคนิคเสริมดวงที่ง่ายที่สุด อันดับแรกเริ่มจากตรงประตูทางเข้าก่อนเลย สิ่งสำคัญคือทำบ้านคุณให้โล่งสะอาดเข้าไว้ นั่นคือเปิดรับพลังงานดีๆอย่างแท้จริง ข้อ 9 แม้ว่าพลังงานดีๆของคุณจะฟื้นคืนมาแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่สบายใจมาก ก็อย่าเพิ่งลงมือทำอะไรก็ได้ ให้จดจ่อไปกับการรู้สึกดีให้ได้ซะก่อน แบบคงสภาวะได้ บางคนรู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังหลุดพ้นจากสภาวะเสียใจ กังวล ตกต่ำที่สุดในชีวิตได้ ก็เลยอยากจะรีบลงมือทำให้เห็นความเป็นจริงเร็วๆ และเกิดความคิดว่าจะลองทำดูดีไหม ต้องลงมือทำแล้วล่ะ ผุดขึ้นมาเต็มหัวไปหมด แต่ความจริงแล้วนี่ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะลงมือทำ คุณควรจะจำไว้เสมอว่า หากลึกๆในใจแล้ว คุณยังมีความร้อนรน หรือว่าความไม่สบายใจอยู่ ก็ไม่ควรรีบทำอะไรทั้งนั้น สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ทำไม่สำเร็จทั้งที่คิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน และฉันก็ตั้งใจด้วย ก็เพราะว่าลงมือทำทั้งที่ยังมีความไม่สบายใจอยู่นั่นเอง ความเป็นจริงในปัจจุบันเป็นสิ่งที่ตัวเราในอดีตสร้างขึ้น เรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ จึงเท่ากับว่าเราไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงปัจจุบันได้ การพยายามจะเปลี่ยนให้ได้ ถือเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ มีแต่จะทำให้คุณเหนื่อยล้าทั้งกายและใจเท่านั้น ขอให้ทำความเข้าใจเรื่องนี้เอาไว้ให้ดี สิ่งที่คุณควรจะทำในตอนนี้ก็คือ หันเหความสนใจจากความเป็นจริงที่ไม่ราบรื่นมาอยู่ที่โลกภายในของตัวคุณเองที่รู้สึกดีและเติมเต็ม จดจ่อกับการกลับไปสู่จุดที่รู้สึกดีเติมเต็มให้ได้ เมื่อกลับไปถึงจุดนั้นได้เมื่อไหร่ คุณจะสามารถลงมือทำได้จากความคิดเชิงบวกได้โดยอัตโนมัติ ความเป็นจริงในปัจจุบันคือสิ่งที่ตัวคุณในอดีตสร้างขึ้น ขอให้จดจ่อกับโลกภายในให้รู้สึกดีซะก่อน โดยที่คุณไม่ต้องรีบร้อน ข้อ 10 คำพูดคือสิ่งที่สร้างอนาคต คำพูดติดปากหรือว่าการนินทาว่าร้าย จะดึงดูดเรื่องแย่ๆให้เข้ามาในชีวิต แถมยังลดระดับพลังงานด้วย จึงเป็นสิ่งที่ต้องไม่ทำเป็นอันขาด คำพูดคือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความนึกคิดจริงๆของมนุษย์ และยังเป็นหนึ่งในสิ่งที่สร้างอนาคตด้วย ดังนั้นหากจะพูดว่าทำไม่ได้ ไม่เอา ไม่ไหวเป็นประจำ สักวันความเป็นจริงแบบนั้นก็จะมาเยือน การฟังคำพูดที่ตัวเองพูดออกมาย้ำๆซ้ำๆเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เป็นเสมือนกับการออกคำสั่งกับจิตใต้สำนึก คำพูดกับความรู้สึกตอนนี้เป็นแบบไหน อนาคตก็จะเป็นแบบนั้น ยิ่งคำพูดติดปากหรือว่าการนินทาว่าร้ายคนอื่น ยิ่งต้องระวัง ถ้าเป็นไปได้อย่าพูดเลยจะดีกว่า ลองจินตนาการถึงตอนที่พูดจาไม่ดีถึงเจ้านาย เพื่อนๆ หรือว่าคนรู้จัก ระหว่างที่พูดคุณจะจดจ่อกับอารมณ์แย่ๆ เรื่องแย่ๆ รู้สึกแย่ๆ ทุกอย่างในอดีตจะพลุ่งพล่านขึ้นมา เมื่อเป็นแบบนั้นเรื่องแย่ๆ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณ แถมงานก็จะเอนเอียงไปอยู่ในโซนลบ รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ราบรื่น เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับคุณจงใจผลักตัวเองลงสู่เหวแห่งความสิ้นหวัง หากคุณหักห้ามใจตัวเองไม่ได้จริงๆ ก็ให้แก้ไขด้วยการเติมประโยคที่จะทำให้ความหมายโดยรวมเบาลงแทน เช่น เวลาที่คิดว่าหมอนั่นน่าโมโหชะมัด ก็ให้ต่อด้วย แต่ก็ฮาดี จำไว้ว่าต้องพยายามไม่ใช้คำพูดที่จะดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามา หากเผลอใช้ก็ต้องแก้ให้เบาลง เรื่องนี้สำคัญมาก หากเผลอพูดอะไรแย่ๆ ให้ต่อท้ายประโยคที่ทำให้ตัวเองสร้างความหมายโดยรวมเป็นเชิงบวกมากขึ้น ข้อ 11 หากเผลอเอออตามคำพูดแย่ๆของคนอื่น ให้ปฏิเสธในใจว่า แต่ส่วนตัวแล้วไม่คิดแบบนั้น เพื่อไม่ให้รู้สึกแย่กับตัวเอง แม้คุณจะระวังไม่พูดจาแย่ๆออกมา แต่บางครั้งเราก็อาจจะจับพลัดจับผลูไปอยู่ในวงนินทา แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่ฟังแล้วก็รู้สึกไม่ดีเลย แต่ก็พยักหน้าเอออตามมารยาท สถานการณ์แบบนี้น่าอึดอัดใจ ใจจริงแล้วไม่ได้เห็นด้วย แต่กลับต้องพยักหน้า หรือเพราะเป็นหัวหน้าก็เลยต้องพูดยกยอ สถานการณ์แบบนี้มักจะทำให้คุณอดรู้สึกแย่กับตัวเองไม่ได้ เมื่อทำบ่อยเข้าก็จะกลายเป็นว่าโกหกจนรู้สึกแย่กับตัวเอง ทำให้ความเป็นจริงแย่ๆเข้ามาเยือนคุณ ความสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นสิ่งที่คุณควรจะรักษาเอาไว้ การเอออตามมารยาทเป็นเรื่องที่ยากจะเลี่ยงได้ ถ้าอย่างนั้นคุณจะรับมือแบบไหนดี วิธีนี้สามารถทำให้คุณรับมือได้ คุณอาจจะคิดในใจว่าเมื่อคุณพยักหน้าไปแล้ว คิดในใจเลยว่าส่วนตัวแล้วฉันไม่ได้คิดแบบนั้น เช่น เมื่อคุณต้องพยักหน้าว่าหรอ ดีจังเลยนะคะ แล้วคุณก็คิดในใจว่า แต่ส่วนตัวแล้วฉันไม่ได้คิดแบบนั้น หรอคะ ไม่น่าเชื่อเลย แต่ในใจคุณคิดว่า แต่ส่วนตัวแล้วฉันไม่ได้คิดแบบนั้น ก็คือให้คุณประกาศในใจว่าไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำ เวลาที่ใครเนี่ยเอออหอหมกอะไร คุณจะรู้สึกแย่ตาม ถ้าเกิดว่ามันเกิดความรู้สึกแย่ คุณจะดึงดูดสิ่งแย่เข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยจำเป็นต้องเอออหอหมก คุณก็แค่ปฏิเสธในใจแค่นั้นเอง ข้อ 12 เพิ่มพลังงานและสื่อสารกับจิตใต้สำนึกด้วยคำพูดที่แสดงออกถึงความนับถือตัวเองอย่างเช่น สุดยอด หรือว่าไม่เป็นไร การปฏิเสธหรือว่ารู้สึกแย่กับตัวเอง จะนำพาความเป็นจริงที่ไม่น่าพอใจเข้ามา ในขณะที่การเคารพนับถือตัวเอง จะนำความเป็นจริงที่น่าพอใจมาให้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงอยากให้คุณหันมาใช้คำพูดที่เพิ่มความนับถือตัวเอง คำพูดแต่ละคำมีพลังโดยเฉพาะ หากใช้ทั้งร่างกายและจิตใจ ดื่มด่ำกับคำพูดของคุณ พลังงานก็จะได้รับการเติมเต็ม และความเป็นจริงที่ดีจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ด้วยความที่พลังของคำพูดสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้โดยตรง มันจึงช่วยให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วมากกว่าปกติ และคำพูดที่ทรงพลังที่สุดก็คือ2คำต่อไปนี้ คำแรกคือคำว่าสุดยอด ปกติแล้วเราจะใช้คำนี้ตอนมีเรื่องดีเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วมันเป็นคำพูดที่ทรงพลังมาก สามารถนำไปใช้ได้เวลาที่เกิดเรื่องไม่ดีได้ เช่น สมมติคุณเจอเรื่องที่ปกติจะพูดว่าเลวร้าย หรือว่าแย่แล้ว ลองเปลี่ยนมาพูดว่าสุดยอดแทน ความไม่เข้ากันสุดๆของสถานการณ์กับคำพูด มันจะทำให้คุณรู้สึกขำขึ้นมาจนสามารถมองสถานการณ์เลวร้ายด้วยมุมมองที่ต่างออกไปได้ และเมื่อคุณสามารถหัวเราะกับเรื่องเลวร้ายจากใจจริงได้เมื่อไหร่ คุณจะรู้สึกขึ้นมาจริงๆเป็นครั้งแรกว่า ความเป็นจริงเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับการที่คุณตีความ การรู้สึกแบบนี้ได้ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่ใหญ่มาก พยายามพูดคำว่าสุดยอดให้ติดปาก เพื่อเพิ่มความรู้สึกนับถือตัวเองมากกว่าเดิม คำที่สองคือคำว่าไม่เป็นไร ซึ่งเป็นคำพูดง่ายๆที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกับจิตใต้สำนึก เพราะว่าไม่จำเป็นต้องหาหลักฐานมายืนยัน แถมแค่พูดออกมาว่าไม่เป็นไร ก็ช่วยให้เราอุ่นใจขึ้นมาได้แบบไม่รู้ว่าทำไม เรียกได้ว่าเป็นการพูดที่มีประโยชน์สุดๆ หากตอนนี้คุณกำลังรู้สึกไม่สบายใจ เป็นกังวล ให้ลองบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร มันจะช่วยให้ไหล่ที่แข็งตึงผ่อนคลายลง และพลังงานฟื้นคืนกลับมาแบบสัมผัสได้เลยทีเดียว และสำหรับคนนะครับที่ชื่นชอบเรื่องของการใช้จิตวิทยาในการสื่อสารในการพูดกับคน รับมือกับคน อย่างรู้คน สะกดใจคน ตอนนี้มีอีบุ๊กออกมาแล้วนะครับ คือจิตวิทยาลับสะกดใจคน ทำให้คุณประหยัดไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ และตอนนี้ครับเรารวบรวมทั้งหมด 100 ข้อครับ ที่สามารถใช้ได้จริงเลยในทุกสถานการณ์ จากประสบการณ์โอป้าเองตลอด 14 ปีนะครับ ในวงการขายการเจรจาต่อรองและการโน้มน้าวใจ ถ้าใครชอบนะครับก็ทักไลน์ @OPPAESAN หรือว่าสแกน QR Code ที่หน้าจอครับ โปรโมชั่นตอนนี้เพียงแค่ 990 บาท ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา NLP ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ 80 บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา NLP และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ 80 บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ